สิงห์สั่งป่ากับเสมิงสาวเป็นหนังบู
สิงห์สั่งป่า
ควงปืน
ครับ
ชกเชิกต่อยแหลกลานหมดนะครับ
ยุคกลางก็
พระเอกหนังเป็นร้อยร้อยเรื่องหลายร้อยเรื่อง เคยมีเรื่องราวของผู้หญิง
จำได้พี่แอดจำ
ที่มาอยากมีพี่แอดไปให้ความอบอุ่นชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย
มีค่ะ
มีไหมครับ
มีค่ะ
มีมาบอกตรงๆเลยมีไหม
มีค่ะมีค่ะมีมาขอ
เขามาบอกยังไงครับมาบอกยังไง
ก็ ขออนุญาตดอนพี่แอดค่ะ
ขออนุญาตนอนกับพี่แอด แล้วพี่ตู้บอกว่ายังไงครับ
ก็ไปตกลงกันเอง
อ๋อแล้วพี่แอดอนุมัติเขามาก่อนหรือเปล่าที่ให้เขามาบอกพี่ตู้ตอนนั้น
เขาบอกพี่ อย่าให้เสียชื่อเจ้าของคอกนะนี่เขาบอกเจ้าของคอก
เหรอ
บอกให้พี่ ถ้าจะยุ่งกับเขาอย่าให้เสียชื่อเจ้าของคอก
มีผู้หญิงมาบอกพี่ตู้ว่าขอนอนกับพี่แอด
เป็นเรื่องซึ่งมันอย่างว่านะ
แล้วพี่แอดรู้สึกไงครับที่เขามาบอกตอนนั้น
ฮะ พี่โถ พี่มีแก้วอยู่แล้วเอ้ยพี่มีเพชรอยู่แล้วในมือปะโธจะไปขวนขวาเอาแก้วอีกทำไมแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับนี่
อ๋อผู้หญิงที่มาตอนนั้นคือชื่อแก้วเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพยายามตะล่อม
คือนี่คือเพชรอยู่แล้วจะมาพีเพชรในดวงใจอยู่แล้วจะไปเอาแก้วมาทำไม
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมครับไม่เอายังไงก็ไม่เอานี่เรื่องจริง
อ๋อ
พี่ไม่คือ
นี่แค่แก้วใช่ไหมครับที่ไม่เอาแต่ถ้ามาเป็นขวดนี่ไม่แน่เหมือนกัน
แก้วเอาจริงๆนะเรื่องจริงนะ
ครับ
พี่
เยอะค่ะเยอะ
ในเมื่อพี่ตัดสินใจแต่งงาน
เดี๋ยว โอเค
มีคนเดียวแล้วก็ไม่ก็ว่าต้องคนเดียว
ช่วงนั้น ใช้ความอดทนพอสมควร
กล้องคนเดียว
ต้องคนเดียวครับ
บอกได้ต่อเทวดาฟ้าดินว่าพี่แอดมีคนเดียว
ครับ
พี่ตุ๊ล่ะครับ ตอนนั้นไม่หวาดระแวงหรือว่าพี่ตุ๊พี่แอดเขาจะจริงหรือไม่จริงหรือว่ามั่นใจ 100% ว่าโอเค
ไม่คนเราต้องรู้จักแยกแยะนะคะ
อ่า
ต้องรู้ว่าอาชีพพี่แอ๊ดคืออะไร
โอ้
และมีอะไรที่ประกอบให้ชีวิตเขารุ่งเรือง
อืม
อาชีพนักแสดงต้องมีคนมารักมาชอบมาอะไร
ธรรมดา
ธรรมดา
สมบัติผัดกันชม
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่สมบัติทางชม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเราก็ต้องทำใจ ให้รับตรงนี้ได้นะ
เพราะคนโบราณเขาจะพูดว่าสมบัติผัดกันชม
เปล่ามีเหมือนกันมีเรื่องขำอยู่เหมือนกันเขาพาคุณแม่ไปดูไอ้โปรแกรมหนังที่เฉลิมกรุงนะฮะ
ครับ
เรื่องอะไรนะหนูนะเรื่องอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว
แล้วก็นี่ ก็มีผู้หญิงกลุ่มนึงมาเขาว่าเขาชี้ที่ลูกพี่แล้วก็บอก
โปสเตอร์
นี่ครับผัวกู
อ่ะ
เขาบอกผัวกู
ชี้ไปที่พี่แอดเลยครับโอ้บอกกู
คือ ผัวกู
แล้วพี่อุ๊ดพี่ตุ๊รู้สึกไงครับตอนนั้น
เฉยๆค่ะขำ
อ๋อเฉยๆ
เขาขำเขาขำ
อ๋อแล้ว อยากจะให้ข้อคิดอะไร แก่บรรดา ดารารุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ขอครับ ก็ไปกันเลยครับ
คือมันเป็นไปตามยุคนะครับมันเป็นไปตามยุคเป็นไปตามสมัยเป็นไปตามวิถีทางของ
เป็นไปตามยุค
วัฒนธรรม
ครับ
เขาเอามาวัฒนธรรมตะวันตกมาใช่ไหมครับหรือว่าจากความรู้มาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นเรื่องของเขานะครับแต่ยังไงก็ตามพี่ก็อยากเสนอว่า วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่อันประเสริฐอยู่แล้วเพราะฉะนั้นควรจะรักษาวัฒนธรรมอันนี้ไว้นะคนเราจะมีแต่งงานมีลูกมีผัวคนเดียวหรือมีลูกมีเมียก็ควรจะเป็นคนเดียว
ครับ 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 อ๋อ
ควรจะเป็นที่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างพวกเราเนี่ยนะครับอย่าง
อ่า
เป็นคนที่อยู่ใน แวดวงมานาน
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำอะไรต้องให้เป็นตัวอย่าง
อ่า
กับรุ่นน้องนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่ารุ่นน้องก็ทำอะไรต่างๆนั่นผมก็เห็นว่าบางครั้งมันก็อาจจะไม่สู้ดีหรอกแต่เราก็ไม่กล้าไปเตือนเขานะแต่อยากจะให้คนในวงการเนี้ย
ครับ อ่า ครับ
ทั้งหนุ่มสาวหรือว่าทั้งดาราชายดาราหญิงเนี่ยถ้าจะแต่งงานก็ขอให้มีคู่เดียว
ให้มีคู่เดียว
คนเดียวนะครับแต่ว่ามันยังไงก็ตามมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเราบางทีมันอาจจะมีความเห็นผิดกันอยู่กันมา5
อ๋อ
เดือนเอา อะไรซะแล้วไม่ลงรอยกันซะแล้วอะไรเงี้ยนะครับบอกไม่ตรงกัน
ก็พี่แอดเห็นอะไรมาเยอะโทษนะพี่แอดเห็นอะไรมาเยอะบางคน เดือนหนึ่งอาจจะมาเยี่ยมพี่แอดหลายคู่อะไรเงี้ยคนเดียวแต่มาหลายคนอะไรเงี้ยพี่แอดเคยเบรกเคยบอกบ้างไหมครับ
ก็ให้พรเข้าไปนะครับให้พรเข้าไปว่าสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันยืดจะอยู่ด้วยกันพูดจารู้เรื่อง
ให้เป็นข้อคิด ครับ
เข้าใจ
อ๋อ
ไม่ปิดบังกันทุกแง่ทุกมุม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อ๋อ
และก็ให้เกียรติมาถึงวงศาคณาญาติของแต่ละคนด้วย
อ๋อถือว่าเมื่อไปได้เขามาแล้วเราก็นับว่าฝ่ายเขาก็เหมือนฝ่ายเราเป็นญาติกัน
สำคัญ ครับแน่นอนเป็น
ใช่
แหมดีมากเลย
ญาติกันแล้ว
อันนี้สำคัญเหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะคือขณะนี้ก็ไม่คือไม่มีคำว่า
พี่ตุ๊ล่ะครับพี่ตุ๊เหมือนกัน
พ่อฉันพ่อเธอไม่
ไม่มี
มี
พี่ตู้อยากจะสอนน้องดารารุ่นลูก
เป็น
ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นางแบบหรือดารานักร้องก็ตามที่เป็นคนของสังคม นะครับอยากจะบอกอะไรให้เป็นข้อคิดแก่เขาบ้างเพราะบางคนนั้น ยังแต่งงานไม่เท่าไหร่ก็เลิกกันซะละแต่งอีกทีก็เลิกอีกซะ
เสียดายเสียดาย นะครับเสียดายนะ
ครับ
คืออย่าไปบอกว่าสอนนะคะคือคงไม่อาจเอื้อมจะไปสอนน้องอ่ะ
อ่า ครับ
แนะนำ
คืออยากว่าให้รู้ตัวเองว่าตัวเองต้องการคนประเภทไหนแล้วก็ใจเย็นๆแม้กระทั่งลูกสาวตัวเองเนี่ยนะคะลูกสาวตัวเองก็เป็นสาวแล้วตุ๊กก็บอกว่าเอ๋ย
อ่า ครับ อ่า
หนูอย่าทำอะไรที่มัน เปลืองเนื้อเปลืองตัวนะลูก
ครับ
บอกแค่นี้เอง
อ่า
ไม่ได้พูดมากกว่านี้เลย
อย่าทำอะไรให้เปลืองเนื้อเปลืองตัว
ค่ะ
นี่สอนลูกสาวไว้
ค่ะ
นะครับบทสรุปก็คือชีวิตคู่อยู่กันมา50 ปีแล้วก็จะอยู่กันตลอดไปเป็นแบบอย่างนั้นเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือ อะไรครับพี่แอ๊ด
หนึ่งความรัก
คือ
ความรัก
ต้องอยู่ด้วยกันแน่นอนความรัก
อยู่ด้วยกันแน่นอน
ครับ
ยิ่งตอนนี้นะยิ่งดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นเพราะว่ามันก็ถึงมันก็เป็นสัจธรรมว่าวันหนึ่งต้องมีใครจากไป
ครับ อ๋อ
เวลานี้
คิดไว้ด้วยสักวันหนึ่งต้องมีใครจากไป
นั่นสิครับก็
แน่นอนเพราะฉะนั้นอยากให้อะไรนี้ให้อยากดูแลไงให้หมดเลยตอนนี้ไม่ได้คิดถึงตัวเอง
พี่ตู้คิดว่าสักวันหนึ่งพี่แอดอาจจะต้องจากไปซึ่งจากไปแน่นอนเลยแต่ไม่รู้วันไหนพี่แอดก็คิดว่าสักวันหนึ่งพี่ตู้ก็จะต้องจากไป
ตอนนี้เกี่ยงกันอยู่ค่ะ
เกี่ยงกันอยู่
เก่งกันอยู่
เกี่ยงกันอยู่ขอไป
ครับ
เก่งกันอยู่ใครจะไปก่อน
ก่อน ขอไป
อ๋อ
บอกให้ไปทุกไปก่อนนะ
ก่อน กลัวทนไม่ได้
ก็มีของดีของขลังอยู่ทั้งสองท่านไม่ใช่เหรอห้อยอยู่ที่คอนะครับอยู่มันไม่ใช่ช่วยให้อยู่ยืนยาวเหรอครับ
<laughs> อันนี้ มันยังไงก็แล้วแต่นะ ยังไงก็ทำให้สุขภาพเราดี
ดี
เห็นเขาบอกว่าหนุ่มเนี่ยพี่แอด
เท่านั้นล่ะนะครับ เอ้าแน่นอน
เห็นพี่แอดชอบพูดเล่นเลยๆบอกโอ้ยคุณดอนมันฮึดฮัดมากดีมากอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า
ยุทธัศน์ ก็มาโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่พี่เคยไปยุเล่นไว้สมัยเก่าว่าหล่อหนังบูตกจากภูเขาบ้างอะไรโดนช้างถีบบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
โดนงวงฟาดบ้างอะไรเงี้ยช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดทุกตัวเลย
ก็เลยมันมาออกอาการตอนอายุเยอะ
นี่ ถ้าบางครั้งเนี่ยมันลงมาอายุมากขึ้นมันเกิดอาการนะเดิน
ก็เป็น
เดินเดินไปเอ๊ะ ชัก
สลักเพชร
สลักเพชรสลักเพชรไม่ดีนะพอมาห้อยเคยก็
เจ็บ ดีขึ้น
ไม่มีเลยอะตอนนี้ไม่มีเลย
มันไม่ใช่ยารักษาโรคหรืออุปกรณ์นะ
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยา
ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีของเห็นว่ามีของเลียนแบบพยายามไปพูดในทำนองเหมือนกับเป็นของรักษาโรค
ใช่
อ่าใช่
อุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยบอกหน่อยช่วยบอกหน่อยครับพี่ตู้ช่วยบอกหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ต้องจะบอกทุกคนเลยต้องจะบอกทุกคนเลยนะไม่อย่าไปบอกว่านี่รักษาเบาหวานได้รักษาไม่ใช่
คนเขาจะเข้าใจผิด
ไม่ใช่
ครับ
คือต้องเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสุขภาพเราแข็งแรง
มันเป็นความเชื่อ
<coughs> แข็งแรงแล้วดูจากตัวเองค่ะคุณรอว่าตู้สดใสขึ้นไหมล่ะ
ครับ ดูดีมากพี่ตู้ดูสาวมากเลย
โอเค
ดูดีมากเลย
ใช่ไหม
คือ
ใช้
เยอะ
หน้าตา
มานานหรือยังฮะใช้มานานหรือยัง
อะไร
ก็เป็นปีแล้วพ่อนะเป็นปีแล้วค่ะ
อ่าฮะ
เพราะเหรียญนี้รู้สึกว่าสาวขึ้นจริงไหมฮะ
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่
สบาย พี่แอดละฮะ
เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมไปแล้ว
<laughs> ดีครับ
โอ้โห
ช่วยให้เกิดความจำที่ดีขึ้นครับ
เออใช่เปล่าคือไม่คือเขาไปปรับไอ้ส่วนต่างๆในร่างกาย
ความสมดุลในร่างกาย
อนุโมทนาสมดุลแรงงานอันนี้สำคัญ
ความสมดุลต่างๆให้ร่างกายเรา
ครับ
นะคะ
ดีขึ้นนะครับ
ครับ
โดยที่เราจะรู้ตัวเองล่ะนะครับ
บอกให้แน่ๆเลยว่าไม่ใช่ ไออุปกรณ์ทางการแพทย์มารักษาโรคใครที่ไปพูดเกินความจริงอะไรต่างๆนี้ปฏิเสธไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้นสดใสขึ้น
นะครับไม่ใช่ ครับ ครับ
นี่แล้วสดใสไหม
เอา สดใสครับดูหนุ่มขึ้นดูจริงๆฮะ
ไม่อย่างรู้นี่นะต้องมีความลับนิดนึงบอกผู้หญิงทั่วไปได้เลย
ครับ ครับว่า
ผู้หญิงหนึ่ง
ครับ
ที่อยากเป็นคือหน้าสวย
ฮะ
สองแต่งงานแล้วอยากหน้าอกสวย เพราะต้องเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกคนเลย
นั่นหมายความว่าตัวนี้ช่วยให้พี่ตุ๊เปล่งปลั่ง
อ๋อตัวนี้ช่วยมากเพราะสมัยก่อนก่อนที่จะมีนี่นะคะต้อง
ครับ ครับ
มีเครื่องที่มันพอเสียบไฟแล้วเป็นน้ำเนี่ย มาประคองไว้ที่หน้าอกเนี่ยมันจะนวดให้หน้าอกดีโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องต้องใช้สปาหม้อสปาของอันนี้
ครับ อ๋อ
อืมเห็นไหมล่ะ
เขามีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีก
ครับครับ
สรุปแล้วว่าสดใส
ซาบซ่า
โอ้ยอาบน้ำทีไรต้องฉีดหน้า
ต้องบอกงี้นะ เรื่องของ หน้าอกสุภาพสตรีสดใส
ครับ
แต่งตึง
แล้วก็ใบหน้า
ใบหน้าสดใสหน้าอกเต่งตึง
หน้าอกเต่งตึงแหมผมพูดไม่เคยถูกใบหน้าสดใสหน้าอกเต่งตึงส่วนพี่แอดนั้นไฟลุกโชน
โอ้โห
แค่มองก็ปิ๊บกระเด็น
<laughs> เอาเป็นว่าวันที่27เดือนนี้นะครับ 27 เดือนมิถุนายน
เดือนนี้ครับมิถุนาเนี่ยครับครับ
น้องๆเพื่อนๆในวงการ
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่เขาอยู่แวดวงธุรกิจบ้างน้องๆหลายอาชีพ
ครับ หลายอาชีพ
รวมกันจัดงานครบรอบแต่งงาน50ปีให้พี่แอดด้วย
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ
และครบ72ปีด้วย
ครบ 72ปีด้วย
นะ ครับ
แล้วก็มีเรื่องของเหรียญ มาพูดมาบอกกันด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
คือเรามีอะไรดีเราต้องบอกเขา
ที่ JJ ม
อย่าไปอุบอิบให้ตัวเองสวยอยู่คนเดียว
อย่าอุบอิบ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตท่านผู้ชม ถ้าจะจองตั๋วนะบางคนก็บอกว่าซื้อบัตรธุรกิจหรือเปล่าคนที่เขามาก็มาแต่คนที่ ซื้อบัตรเพื่อจะร่วมกิจกรรมการกุศลกับเราก็มาสอบถามได้ที่ 02 370 3270 นะครับ 02 370 3270 นะครับนี่ก็คือคู่รักตลอดกาลนะครับครบรอบ
3270
50 ปีในการแต่งงานเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆประการเลยขอบคุณมากๆขอบคุณตระกูลสมบัติเมทะนีและขอบคุณบุคคลในวงการบันเทิงที่มีรุ่นพี่รุ่นครูรุ่นพ่อรุ่นครูบาอาจารย์นั้นเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย ขอให้วงการบันเทิงเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและขอให้ครอบครัวพี่ทุกพี่แอดประสบความสำเร็จสู่ลูกสู่หลานตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ